ผิดเกิดจากผู้ชายฝ่ายเจ้าบ่าว สิ่งที่ทำได้ก็คือ ทองมั่นไม่ต้องคืน ยึดทองมั่นยึดสินสอดค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายที่จัดงานแต่งทั้งหมดก็ไปเรียกร้องจากฝ่ายชายที่เป็นข่าวฝ่ายชายไม่มีตังค์อ่ะ เขาก็ไปแจ้งความอย่างนี้เป็นต้นเอาในทางกลับกันถ้าฝ่ายชายจะแต่งงานจะจัดขันหมากไป ฝ่ายหญิงหนีขันหมากที่ผู้ชายเตรียมจะยกขันหมากไปแล้วผู้หญิงหนี ถ้าลักษณะเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายชายจะทำได้คือ เรียกทองมั่นคืนค่ะ เรียกสินสอดคืน ค่าใช้จ่ายที่จัด ขันหมากไปเท่าไหร่ก็เรียกจากฝ่ายหญิง เพราะนั้นเป็นหลักการสัญญามั่นเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้แต่งตามสัญญามั่น ฟ้องศาลบังคับไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดฝ่ายใดผิด ถ้าฝ่ายชายผิดฝ่ายหญิงยึดทองมั่นยึดสินสอด ค่าใช้จ่ายที่จัดงานแต่งไป แล้วฝ่ายชายไม่มา ก็เรียกจากฝ่ายชาย ถ้าฝ่ายชายไม่มีจ่ายก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างที่เป็นข่าวไปแจ้งความกันน่ะ หรือถ้าไม่ได้แต่งเพราะฝ่ายหญิงผิดฝ่ายชายก็เรียกของมั่นเรียกทองมั่นคืนเรียก